แล้วสรุปเสียใจไหมเนี่ย
ไม่
เหรอ
เขาไม่ตาย คุณแผนไปชุบชีวิตนารู้เลยไม่ทะไปที่ถ้ำอ่ะหน้าตาแบบนั้นอ่ะนารู้เลย
อืม
มาคนเดียวหรือว่ามาหลายคน
หืม
มาคนเดียวหรือมาหลายคน
มาคนเดียวอ่ะ เราคิดว่าไปทันไหม แล้วถ้าไม่ทันจะทำยังไงอ่ะ
ไม่รู้
จะร้องไห้ไหม
ไม่
อุ้ย โนบอกพายงามดิ ว้ายจบ
อะไรนะ
อุ้ย ไม่ทันนะโนเอ้ย คอขาด
ไม่
พูดจริงอ่ะมันมีเลือดอยู่นะ น่ะ เห็นไหมเลือดออกอ่ะ ทันหรือเปล่า นู่นไงคออยู่ลงข้างเลยอ่ะ น่าสงสารเนาะ
ไม่ตายแน่
ไหนล่ะยังไม่ตายได้ไง
เมื่อกี้ด้วย
แล้วสรุปเสียใจไหมเนี่ย
ไม่
เหรอ
เขาไม่ตาย คุณแผนไปชุบชีวิตนารู้เลยไม่ทะไปที่ถ้ำอ่ะหน้าตาแบบนั้นอ่ะนารู้เลย
อืม นะ
จบอะไรตอนนี้
<laughs> ทำไมนะ
จบอะไรตอนนี้
สรุปว่ายังไง แม่วันทองยังไม่ตายเหรอเอ้า ตัวอาบอกว่าไงนะ
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อตัวเองอ่ะ
ทำไมล่ะ
ก็หมูยังไม่ตายอ่ะ
เดี๋ยวลองดูก่อนเมื่อกี้อาจจะเป็นวิญญาณก็ได้ ฮะ
ยังไม่ตาย บอกแล้วไม่เชื่อ
อะไรนะ
บอกแล้วไม่เชื่อ โอ้ยยังไม่ตาย เขาทำอะไรอ่ะ
ก็นั่งสมาธิสวดมนต์ไง จบแล้ว